bmw iX รถไฟฟ้ารุ่นใหญ่จากค่ายกังหัน พัฒนามาอย่างต่อเนื่องสำหรับค่ายกังหันสีฟ้าสัญชาติเยอรมัน ที่ช่วงนี้พร้อมลงเล่นตลาดรถไฟฟ้า อี วี อย่างเต็มตัว ซึ่งก่อนหน้านี้ชอบรถของเราก็เพิ่งได้นำเสนอรถอเนกประสงค์รุ่นเล็กอย่าง bmw iX สาม กันไปแล้ว รอบนี้มาถึงคิว bmw iX รถอเนกประสงค์ขุมพลังทางเลือกรุ่นเรือธง ที่มาพร้อมกับราคารวม BSI อยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่ง bmw iX ได้เปิดจองในประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยจะมีโควต้าสำหรับประเทศไทยมีจำหน่ายเพียงแค่ ยี่สิบ คันเท่านั้น และจะได้รถในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีอีกหนึ่งรุ่นที่เปิดจองพร้อมกันนั่นก็คือ bmw iX สาม อีกด้วย มาดูรายละเอียดของเจ้า bmw iX กันดีกว่านะครับ สำหรับภายนอกจะให้ผมนิยามแบบบ้านๆก็คงจะเป็นตาตี่ จมูกโต ดูดุดัน โดยลุคนี้ยังคงความเป็น bmw สมัยใหม่ ที่เน้นกระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมลดขนาดของไฟหน้าให้เรียวเล็กลง สำหรับตัวถังและมิติตัวรถของ bmw iX จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบสาม มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สามพัน มิลลิเมตร โดยว่ากันง่ายๆก็มีขนาดใกล้ๆกับ bmw เอ็กซ์ ห้า สำหรับ iX นั้นจะมี ground clearance ต่ำกว่า สำหรับเส้นสายการออกแบบนั้น จะเน้นความเรียบง่ายไม่ซับซ้อนมาก แต่พิเศษตรงที่ลดค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านทานอากาศ เหลือเพียง ศูนย์จุดสองห้า ซี ดี สำหรับอุปกรณ์ต่างๆ เริ่มด้วยไฟหน้าแบบ bmw Laser Light กระจังหน้ารูปไตคู่ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นจุดรวมของเรดาร์และชุดเซ็นเซอร์ต่างๆ ถัดมาที่ด้านข้าง มือเปิดประตูเป็นแบบไฟฟ้า จมเนียนไปกับตัวถังรถ ส่วนกระจกนั้นจะเป็นแบบไร้ขอบ ถัดลงมาทางด้านล้อนั้นจะเป็นล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว แบบสลับสี สำหรับด้านท้ายเริ่มด้วยฝากระโปรงท้ายนั้นจะเป็นแบบไฟฟ้า และไฟท้ายนั้นจะเป็น แอล อี ดี ทรงเรียวยาว สำหรับสีตัวถังของ bmw iX นั้น จะมีให้เลือกถึง หก สีได้แก่สีแดง สีดำ สีขาว สีน้ำเงิน สีเทา และสีฟ้า ท่านผู้ชมคิดว่าสวยไหมครับ สำหรับหน้าตาของ bmw iX คันนี้ สวยหรือไม่สวย ปังหรือไม่ปัง คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในส่วนของห้องโดยสาร bmw iX จะเป็นรถอเนกประสงค์ ห้า ที่นั่ง ซึ่งจะเน้นความกว้างขวาง พร้อมกับการตกแต่งที่หรูหราล้ำสมัย ยิ่งโซนผู้ขับแล้วอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเพียบ สำหรับการตกแต่งนั้นจะผสมผสานระหว่างวัสดุคริสตัลกับวัสดุลายไม้นั่นเอง แดชบอร์ดนั้นจะถูกติดตั้งหน้าจอโค้งแบบลอยตัว ซึ่งเป็นครั้งแรกของ bmw ที่ใช้หน้าจอแบบนี้ โดยจะเป็นจอแนวยาวตั้งแต่ตำแหน่งผู้ขับไปจนถึงตรงกลาง แบ่งเป็นโซนมาตรวัด bmw Live Cockpit Professional ขนาด สิบส สองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอ Infotainment พร้อมระบบ BMW Operating System แปด ขนาด สิบสี่จุดเก้า นิ้ว ควบคุมผ่านชุด iDrive Touch Controller แบบสัมผัสผ่านวัสดุคริสตัลใส ทางด้านเพดานติดตั้งหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof แบบ Sky Lounge ที่มีขนาดใหญ่ ยาวไปถึงขอบหลังคา นอกจากนี้นะครับยังสามารถปรับเฉดสีของกระจกสำหรับกันแสงตามที่ต้องการได้อีกด้วย ในส่วนของขุมพลัง ในเมืองนอกนั้นจะมีให้เลือก สอง รุ่นนั่นก็คือ BMW iX eDrive สี่สิบ จะมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตร และอีกหนึ่งรุ่นตัวแรง BMW iX eDrive ห้าสิบ ซึ่งในรุ่นที่ขายในประเทศไทยนั้นจะเป็นขุมพลังตัวนี้ โดยจะมีแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ส่งกำลังไปที่มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดทั้งระบบอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สามารถทำความเร็ว ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สี่จุดหก วินาที และจำกัดความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับการวิ่งในระยะทางสูงสุดนั้นอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง หกร้อยสามสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี สำหรับการชาร์จไฟ แบ่งเป็น สอง แบบ เป็นแบบไฟกระแสสลับ เอ ซี และแบบไฟกระแสตรง ดี ซี โดยการชาร์จไฟแบบ เอ ซี นั้นความจุ ศูนย์ถึงร้อย นั้นมีดังนี้ ชาร์จผ่านไฟบ้านแบบ สองจุดสาม กิโลวัตต์ สิบ แอมป์ ใช้เวลา ห้าสิบสี่ ชั่วโมง ชาร์จแบบ fast charge สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ สิบหก แอมป์ ใช้เวลาชาร์จ สามสิบสาม ชั่วโมง ชาร์จผ่าน wall box เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ สามสิบสอง แอมป์ ใช้เวลาชาร์จ สิบหก ชั่วโมง แต่ถ้าหากชาร์จผ่านไฟบ้านแบบ fast charge สาม เฟส จะใช้เวลาเพียง สิบ ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น และสำหรับการชาร์จผ่านระบบไฟ ดี ซี จะชาร์จตั้งแต่ปริมาณ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีดังนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์ ห้าสิบ กิโลวัตต์ ใช้เวลา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นาที สองร้อยห้าสิบ แอมป์ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จ ห้าสิบหก นาที มาดูกันต่อในส่วนของระบบความปลอดภัย BMW iX ถือว่าเป็นรุ่นสูงสุดของรถไฟฟ้าในค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู ระบบความปลอดภัยที่ให้มาถ้าดูจาก spec sheet นั้น แทบจะไม่ต่างอะไรจากรุ่น ไอ เอ็กซ์ สาม สักเท่าไหร่ เริ่มจากถุงลมนิรภัย แปด ตำแหน่ง ระบบ teleservice ปุ่มโทรออกฉุกเฉิน ระบบควบคุมเสถียรภาพการขับขี่อัตโนมัติ ระบบควบคุมแรงดันเบรกแบบแปรผัน ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก ระบบควบคุมการล็อกเฟืองท้ายด้วยไฟฟ้า ระบบช่วยเสริมแรงเบรกอัตโนมัติ ไฟเบรกกระพริบฉุกเฉิน ระบบควบคุมการกระจายแรงเบรกขณะเข้าโค้ง เซ็นเซอร์ควบคุมระบบความปลอดภัยเมื่อเกิดการชน ระบบ Active Protection ระบบช่วยเตือนการเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบป้องกันคนเดินถนนเมื่อเกิดอุบัติเหตุ สำหรับ BMW iX นั้น ดูทรงแล้วอาจจะยังไม่ได้เน้นยอดขายนัก แต่เพื่อสร้างกระแสรถไฟฟ้า เพราะรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง iconic ของตระกูล i ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลย ซึ่งถ้าหากมองถึงความคุ้มค่ากับการจ่ายเงิน ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมคิดว่าสูงไปหน่อยครับ ถ้าหากเทียบกับ BMW iX สาม ที่มีราคา สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จะรู้สึกคุ้มค่ากว่านะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดว่า BMW iX เป็นยังไง น่าใช้หรือเปล่า ชอบหรือไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์บอกกันทีนะครับ